สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเคแดงนะครับ มาติดตามผลการฉีดไวซีนนะครับ ในแปลงข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมขอให้แม่แนะนำตัวนิดนึงนะครับเจ้าของแปลงนะครับ ว่าแม่ชื่ออะไรแล้วก็อยู่ ที่ไหนนะครับ
ภาสิทธิ์ค่ะภาสิทธิ์นาคมี อยู่สระหมื่นเชียง หมู่ที่3ตำบลวังโบสถ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
นะครับ อันนี้เป็นแปลงแม่ตอน แม่ฉีด ไวซีนนะครับข้าวโพดมีอายุกี่วันครับ
หยอดข้าวโพดวันที่5วันที่21มาฉีดค่ะ
วันที่5หยอดวันที่5วันที่21มาฉีด
ค่ะ
ก็ประมาณ16วันหลังหยอดนะครับ ส่วนมากเป็นหญ้าอะไรครับแม่ในแปลงที่มันขึ้น
มีหญ้าอะไรอะดอกขาวหญ้าผือเอาต้นถั่ว แล้วก็ ต้นถั่ว หญ้าขนหญ้าอะไรนี่แหละทุกหญ้าเลยหญ้าแพรกหญ้าอะไรนี่แหละหญ้าแห้วหมูก็มี
ครับอันนี้ แต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ฉีดยาคุมเนาะแม่เนาะที่ฉีด
ไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีด
คือหยอดเสร็จก็ปล่อยให้หญ้ามันขึ้นเลยนะครับ
ปล่อยค่ะปล่อย
แต่หลังจากใช้ตัวนี้ไปไวซีน ให้คนงานใช้โดรนใช่ไหมแม่
ค่ะ
ฉีดทับไปเลยเนาะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็วันนี้วันอัดคลิปวันนี้วันที่27นะครับฉีดวันที่
21
21นะครับ หลังฉีด6วันนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในแปลงนะครับว่าหลังจากใช้ไวซีนไปแล้ว6วันหญ้าจะมีสภาพยังไงนะครับติดตามไปดูในแปลงได้เลยนะครับ ผมพามาดูนะครับลักษณะการตายของหญ้านะครับหลังฉีดไวซีนไป6วันนะครับในแปลงของแม่ภูสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ หลังฉีด6วัน หญ้ามีอาการเหลือง นะครับแล้วก็ยุบลงนะครับ สังเกตได้นะครับดูที่ข้าวโพดนะครับ ไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะครับ นี่ข้าวโพดยังเขียวเหมือนเดิมนะครับส่วนหญ้ายุบลง นะครับ ตายเริ่มเน่าแล้ว นี่ อันนี้เป็นหลังฉีด6วันนะครับ ดูสภาพทั่วไปนะครับตายดีอันนี้ใช้โดรนฉีด ครับวันนี้เราก็ได้มาติดตามแปลงของแม่สิทธิ์แล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับแม่หลังจากใช้ไวซีนนะครับความพึงพอใจในตัวสินค้า
พอใจมากค่ะ
นะครับตายดีอยู่นะครับแม่
ตายดีค่ะที่สำคัญคือมันข้าวโพดได้7 วัน 10 วันฉีดได้เนี่ยชอบมาก
ไม่มีผลกระทบต่อข้าวโพดเลย
ไม่มีค่ะ
ครับ แล้วก็เห็นแม่บอกว่า หลังจากฉีดไม่กี่ชั่วโมงฝนตก
ใช่ ไม่ถึงชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงมีฝนตกมานะครับ ก็ยังตายดีขนาดนี้นะครับ ครับ ขนาดมีฝนตกลงมานะครับ หลังฉีด1 ชั่วโมงนะครับ ก็ นะครับ
จะบอกให้หลังฉีดไม่ถึง20 นาที
ไม่ถึง20 นาทีด้วย
ไม่ถึงเพราะว่า <laughs> ฉีดเป้แรกมาผสมเป้ที่สองยังไม่ทันลงเลย
<laughs>
ผสมไม่พอ30 นาทีหรอก
แต่ก็ยังตายดีถือว่าเป็น
จ้ะ
ที่น่าพอใจเนาะแม่เนาะในแปลง
พอใจมาก
ครับ นะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ กลุ่มผู้ปลูกข้าวโพดนะครับ สนใจ ตัวไวซีนนะครับ เอาไว้ฉีดรัวข้าวโพดก็ ในพื้นที่อำเภอหนองไผ่นะครับ ก็ หาซื้อได้ที่ร้าน ช.กังวานนะครับสำหรับวันนี้ผมกับแม่ภูสิทธิ์ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามได้ใน EP หน้านะครับ ว่าผมจะไปพาไปดูแปลงอะไรนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ